สวัสดีครับ แฟนๆ หลังกองทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราไม่ได้มาตัวเปล่า แต่พกความตื่นเต้นระดับ 10 มาฝาก เพราะตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ปี 2026 กันแล้วครับ เชื่อไหมครับว่าเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก แป๊บๆ เราก็ได้ดูหนังดีๆ กันไปเพียบเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าปีนี้ทาง Sony Pictures เขาเตรียมหมัดเด็ดอะไรมาน็อกคนดูอย่างเราบ้าง เราจะขอพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสักนิด ไปดูว่าปี 2025 ที่ผ่านมา พี่โซนี่เขาสร้างปรากฏการณ์อะไรไว้บ้าง บอกเลยว่าปีที่แล้วคือปีทองของเขาจริง ๆ ครับ จำกันได้ไหมครับ ต้นปี 2025 เราเปิดมาด้วยความอบอุ่นหัวใจกับ Paddington in Peru เจ้าหมีน้อยที่พาเราไปผจญภัยใกล้ถึงอเมซอน เป็นหนังที่ดูแล้วใจฟูสุดๆ ต่อด้วยความระทึกจากโลกเกมอย่าง Until Dawn ที่ทำเอาหลายคนไม่กล้าเข้าป่าไปพักใหญ่เลยนะครับ และที่จะลืมไม่ได้เลยคือฝั่งแอนิเมะครับ ปีที่แล้วโซนี่จับมือกับ Crunchyroll ส่ง Demon Slayer ภาค Infinity Castle เข้าโรง ที่ทำให้แฟนๆ แห่ไปดูกันจนโรงแทบแตก หรือว่าจะเป็น Chainsaw Man The Movie ที่เรียกเสียงฮือฮาได้มากมาย แถมยังทำรายได้ถล่มทลายถึง 158 ล้านเหรียญสหรัฐ รวมไปถึงการกลับมาของตำนานอย่าง Karate Kid Legends ที่ได้ทั้งเฉินหลงและ Ralph Macchio มาเจอกัน ดูแล้วน้ำตาแทบจะไหลเลยนะครับ เหมือนกับได้เจอเพื่อนเก่าอีกครั้ง เรียกได้ว่าปี 2025 โซนี่เขาเก็บเรียบทุกแนว ทั้งแอคชั่น แอนิเมะ สยองขวัญ และดราม่าคุณภาพครับ เอาล่ะครับ ย้อนอดีตกันพอหอมปากหอมคอ ทีนี้มาดูปี 2026 กันบ้าง ปีนี้โซนี่เขาไม่ได้มาเล่น ๆ นะครับ เปิดหัวปีด้วย 3 เรื่อง 3 สไตล์ที่บอกเลยว่าต้องดูครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรก 22 มกราคมที่จะถึงนี้ เตรียมพบกับ MERCY 90 นาทีสั่งตาย เรื่องนี้ความน่าสนใจอยู่ที่ผู้กำกับครับ นั่นก็คือทีโมเบกมัมเบทอฟ เจ้าพ่อหนังแนว Screen Life ที่เคยฝากผลงานอย่าง Wanted และ Searching มาแล้ว ครั้งนี้เขาจะพาเราไปโลกอนาคตอันใกล้ เมื่อ AI ไม่ได้แค่ช่วยตอบแชท แต่ทำหน้าที่เป็นตุลาการตัดสินโทษมนุษย์ นี่คือเรื่องราวของนักสืบที่สร้างระบบนี้ขึ้นมาเองแท้ๆ แต่ดันตกเป็นจำเลยคดีฆาตกรรม และมีเวลาเพียงแค่ 90 นาที ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ต่อหน้า AI ก่อนที่ตัวเขาเองจะโดนประหาร นึกภาพตามนะครับ คริสแพทเจอกับรีเบคก้าเฟอร์กูสัน บนจอที่โอบล้อมเราเหมือนนั่งอยู่บนเก้าอี้พิพากษาด้วยตัวเอง ใครชอบแนวไซไฟระทึกขวัญไฮเทคหน่อยๆ เรื่องนี้คือที่สุดครับ แถมยังจัดเต็มทั้งระบบ 3 มิติและ IMAX อีกด้วย ขยับมาอีกนิดในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เรื่องนี้แฟนหนังซอมบี้จะต้องเฮกันลั่นบ้านครับ กับ 28 Years Later: The Bone Temple 28 ปีให้หลังเชื้อเขมือบคน ภาควิหารซากกะโหลก หลังจากประสบความสำเร็จไปกับ 28 Years Later กันไปในปีที่แล้ว วันนี้ตำนานจะกลับมาอีกครั้ง ภายใต้การกำกับของนีอา ดาคอสตา โดยในเรื่องนี้เธอจะตั้งคำถามที่จิกกัดคนดูแรงๆว่า อะไรน่ากลัวกว่ากัน ระหว่างเชื้อร้ายหรือจิตใจมนุษย์ โดยหนังมาในธีมความเชื่อและศรัทธาที่บิดเบี้ยวครับ แถมส่วนของทีมนักแสดงเองก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ เพราะมีทั้งเลฟไฟส์และแจ็คโอคอนเนลที่จะมาสร้างบรรยากาศสยองขวัญแบบลึกซึ้งขึ้น ใครที่รอคอยมหากาพย์นี้มานาน เตรียมตัวไปสำรวจวิหารซากกะโหลกพร้อมกันในระบบ Dolby Vision Atmos ได้เลยครับ และปิดท้ายเดือนกุมภาพันธ์ในวันที่ 19 ด้วยหนังที่รวมดาวซูเปอร์ฮีโร่แต่ไม่ได้มาสู้กับเอเลี่ยน เพราะนี่คือ Crime 101 เส้นทางปล้นโคตรระห่ำซึ่งจะมีนักแสดงอย่างเทพเจ้าสายฟ้าคริสเฮมสเวิร์ธ เจ้ายักษ์เขียวฮัลค์มาร์ครัฟฟาโล ฮัลลี่เบอรี่ และเบอรี่คีโอกัน มาร่วมระห่ำด้วยกัน หนังเรื่องนี้สร้างจากนิยายของดอนวินสโล เป็นเรื่องราวของการโจรกรรมครั้งสุดท้ายของกลุ่มโจร ที่ต้องชิงไหวชิงพริบกับตำรวจสายสืบสุดเข้ม หนังเรื่องนี้คือหนังแอคชั่นทริลเลอร์ฟอร์มยักษ์ที่การันตีความเดือด ใครชอบแนวปล้น วางแผนเหนือชั้น การแสดงระดับเทพ บอกได้แค่ว่าห้ามพลาดเรื่องนี้เด็ดขาดครับ เป็นยังไงบ้างครับ แค่ 3 เรื่องแรกของปี 2026 จาก Sony Pictures ก็แทบจะทำเอาเงินในกระเป๋าสั่นแล้วใช่ไหมครับ มีทั้งไซไฟล้ำๆ ซอมบี้ในตำนาน การปล้นสุดระห่ำ ใครเล็งเรื่องไหนไว้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวหลังกองด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอ้อและอย่าลืมไปเจอกันในโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ